ดวงในเดือนมิถุนายนของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับ เรามาดูดวงกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอาจารย์ณัฐ พรหมญาณอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวงของชาวราศีกันทั้ง 12 ราศีนะครับ เป็นการดูแบบรายเดือนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
เอาละครับมาถึงคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมหรือว่าราศีสิงห์ในศาสตร์พรหมญาณกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจับ3ใบในเรื่องของการงานนะครับ ได้ไพ่ใบแรกคือไพ่พระลักษมีนะครับใบที่2คือพระอรุณเทพบุตรใบที่3คือพระแม่อุมาครับ เรียกได้ว่าช่วงโชว์ไทม์นะครับในเรื่องของการงานทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับคุณสามารถทำได้ดีแล้วก็เป็นคนจุดประกายนะครับ การสร้างไอเดียใหม่ๆนะครับหรือว่าการทำให้บรรยากาศภาพรวมขององค์กรหรือว่าของธุรกิจของคุณเนี่ยมีความคึกครื้นขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าคุณเอาอยู่คุณสามารถที่จะจัดแจงผลประโยชน์นะครับหรือว่าจัดแจงในสิ่งที่เป็นปัญหาต่างๆเนี่ยได้อยู่มือเลยนะครับ คุณมีความเก่งครับความเด็ดเดี่ยวแล้วก็ค่อนข้างที่จะมองไปข้างหน้าเห็นเป้าหมายอย่างแจ่มชัดนะครับแล้วก็กุยทางไปโดยที่ไม่ขู่อุปสรรคใดๆนั่นแน่นอนครับแลกมาด้วยกับ ความเสี่ยงและความเหน็ดเหนื่อยที่คุณทุ่มเทลงไปเช่นกันนะครับดังนั้นชาวราศีสิงห์ครับเรื่องงานนะตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นสุดๆนะครับของคุณนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับด้วยความตึงเครียดด้วยความดื้อรั้นด้วยความ มั่นใจของคุณนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ร้ายองค์กรหรือว่าเป็นตัวที่นำนะครับพาธุรกิจของคุณนะครับไปสู่อีกก้าวหนึ่งนะครับหรือว่าพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งนะครับแต่แล้วครับ คุณอาจจะต้องหันมามองข้างหลังบ้างนะครับว่าข้างหลังนั้น เรียกได้ว่าฝ่าย support นะครับสามารถที่จะเดินตามคุณทันหรือไม่หรือว่าองค์กร ของคุณนะครับสามารถที่จะปรับตัวนะครับให้เข้ากันกับแผนการหรือว่าสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณปฏิบัติล้ำหน้าไปก่อนแล้วนั้นเนี่ยครับได้หรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับด้วยความสามารถแล้วก็ด้านวิจารณญาณที่ดีของคุณนะครับก็จะเป็นตัวที่นำพาองค์กรหรือธุรกิจนะครับไปได้อย่างสวยงามนั่นเองนะครับ ขอแค่เพียงมีสติและหันกลับมามองข้างหลังบ้างเพียงเท่านั้นเอง มาในมุมของการเงินนะครับจับ3ใบขึ้นมาใหม่นะครับได้พระรามกับนางสีดาครับไพ่หนุมานและไพ่เทพพระศุกร์นะครับ อันนี้ชัดเจนมากนะครับว่า เมื่อคุณได้เงินมาณช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงกอบโกยเป็นช่วงค่อนข้างที่จะไฟติ้งหาเงินนะครับ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยคุณก็มีแววมีแนวโน้มนะครับที่จะไปใช้เพื่อปรนเปรอคนที่คุณรักนะครับหรือว่าเอาไปให้กับครอบครัวเอาไปให้กับคนที่คุณคิดว่าเขาสมควรนะครับที่จะได้หรือว่าสมควรที่จะถึงเวลาที่คุณจะมีความกตัญญูกตัญญูตานะครับอาจจะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นเครือญาตินะครับหรือว่า เป็นผู้มีพระคุณนะครับที่คุณจะนำไปนะครับเอาไปใช้เอาไปปรนเปรอตรงนั้นนะครับซึ่งอาจจะใช้เยอะแล้วก็อาจจะ เรียกได้ว่าใช้ตามอารมณ์ตัวเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ขอให้ลองกลับมามองนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดทุ่มให้นะตอนนี้เลยเนี่ยการมีกระแสเงินสดเก็บไว้กับตัวเองก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงด้วยนะครับแล้วก็การใช้เงินทุ่มไปนะในช่วงเดือนนี้อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์คนที่คุณให้ก็ได้นะครับ หรือในอีกแง่หนึ่งนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยหมายถึงเรื่องของการที่ ดีลธุรกิจหรือว่าลงทุนลงแรงแล้วได้ผลกำไรกลับคืนมาในนี้ก็มีนิยามนะครับว่าจะสามารถที่จะไปดีลแล้วสำเร็จหรือว่าไปลงทุนลงแรงแล้วได้ผลตอบรับกลับมาที่สมน้ำสมเนื้อหรือว่ามากกว่าปกติที่คนอื่นเขาลงทุนกันนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการเงินนั่นเองครับ มาต่อกันเรื่องของสุขภาพของชาวราศีสิงห์นะครับหยิบ3ใบขึ้นมาไพ่ใบแรกได้ไพ่พระเพลิงครับใบที่2ได้ท้าวทศรถใบที่3ได้พระนารายณ์ทรง บรรทมสินธุ์นะครับพระนารายณ์บรรทมสินธุ์3ใบนะครับ ชาวราศีสิงห์ต้องระวังในเรื่องของความเครียดนะครับหรือว่าการอารมณ์โกรธอารมณ์เครียด นะครับที่จะมาทำร้ายสุขภาพจิตและทำลายสุขภาพร่างกายด้วยนะครับของคุณเนี่ยอย่าเก็บเอามาคิดเยอะนะครับเรียกได้ว่ามันมาจากหน้าที่การงานนั่นเองนะครับความเครียดความตึงเครียดหรือว่า อารมณ์ความทุกข์ที่เราเก็บคิดมันมาเนี่ยมันมาจากหน้าที่การงานเห็นได้ชัดเจนจากไพ่ท้าวทศรถนะครับซึ่งพอมาเป็น สรุปสุดท้ายของไพ่พระนารายณ์เนี่ยบังเกิดว่าความเครียดหรือว่าสิ่งที่คุณหอบเอามาจาก ที่ทำงานหรือว่าเอามาคิดเยอะนะครับมันจะทำให้ จะมีแนวโน้มนะครับในการที่จะติดเชื้อไวรัสหรือว่าโรคภูมิแพ้ที่คุณเคยเป็นเนี่ยอาจจะกำเริบขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดจากความดันที่ผิดเพี้ยนหรือว่าเกิดจากความตึงเครียดที่คุณเก็บความคิดมากนะครับหรือว่าเก็บปัญหาที่อยู่นอกบ้านนั้นเอากลับเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องระวังนะครับในการที่จะมาล้มหมอนนอนเสื่อเอาง่ายๆเลยนะครับในช่วงนี้นะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่นะครับชาวราศีสิงห์คนที่มีคู่แล้ว จับ3ใบขึ้นมาได้พญาราชสีห์ครับขุนแผนกับนางพิมพ์แล้วก็เมขลากับรามสูรนะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าชาวราศีสิงห์ครับในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณมีคู่แล้วนะครับคุณจะต้องบริหารจัดการเสน่ห์ของคุณให้ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณน่าจะมีเสน่ห์นะครับเรียกได้ว่าการวางตัวก็ดีหรือว่าด้วยความสำเร็จที่ มันผุดขึ้นมาณช่วงเดือนนี้นะครับหรือว่าการที่คุณนั้นมี อารมณ์มีเป้าหมายนะครับหรือว่ามีการแสดงวิสัยทัศน์การแสดงออกที่ดีนะครับมีความองอาจนะครับอาจจะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ หลายๆคนนะครับในที่ทำงานเนี่ยหรือว่าคนที่คุณดิวด้วยทางธุรกิจก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาปลื้มนะครับหรือว่าเข้ามา สนใจนะครับทำให้คุณนะครับกับคู่เนี่ยอาจจะแบบมีประเด็นในการที่จะมาถกเถียงหรือว่ามีประเด็นในการที่จะทำให้ไม่ไว้ใจกันนะครับดังนั้น สิ่งที่จะมาช่วยได้นะครับนั่นก็คือการบริหารเสน่ห์ให้พอประมาณนะครับหรือว่ามีการรักษาระยะห่างระหว่างคุณนะครับกับ คนที่เราเริ่มรู้สึกละว่าเขารู้สึกมาปลื้มหรือว่ามาสนใจนะครับหรือว่าอยากจะทำความรู้จักกับเรามากขึ้นเกินไปนะครับดังนั้น สิ่งที่เป็นต้นตอเราไปตัดตอนมันซะนะครับ เราสามารถที่จะ ตัดปัญหาก่อนที่มันจะลุกลามได้นะครับเพียงแค่มีสติแล้วก็คอย ระวังนะครับทั้งทางด้านอารมณ์นะครับแล้วก็เรื่องของการคิดระยะไกลนะครับว่าการลงทุนลงแรงหรือว่าการตัดสินใจของคุณเหล่านั้นมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ตามมานั่นเองนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีคู่นะครับจับ3ใบขึ้นมาใหม่นะครับได้ไพ่พระพิฆเนศครับ ใบที่2ได้พระอรุณเทพบุตรใบที่3ได้พญาราชสีห์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าณตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่แล้วอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับหรือว่าอยากจะเจอใครสักคนนะครับช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเจอคนที่มีความเพียบพร้อมนะครับแล้วก็มีวัยวุฒิมีวิทยาฐานะนะครับที่อาจจะสูงกว่าเราด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า ผลัดกันครับในช่วงของเดือนนี้ที่ชาวราศีสิงห์อาจจะมีเสน่ห์นะครับคนที่มีคู่แล้วอาจจะต้องบริหารเสน่ห์ให้มีความพอดีแต่คนที่ยังไม่มีคู่นะครับสามารถที่จะ ใช้เสน่ห์ของตนเองให้เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าอาจจะมีโอกาสนะครับในการเจอคู่ของคุณที่เหมือนกับจะมีวิทยาฐานะหรือว่ามีโอกาส มี connection ที่ดีๆที่สามารถที่จะมาช่วยเหลือเราหรือว่ามาสนับสนุนมาร่วมกันนะครับในการก่อประโยชน์ในการใช้ชีวิตคู่เป็นโอกาสที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับชาวราศีสิงห์ที่ยังเป็นโสดอยู่ในเดือนมิถุนาคมนะครับ
สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปนะครับผมขอเปลี่ยนค่าครูในการดูดวงเป็นกำลังใจคนละ1ไลค์อย่าลืมกดติดตามช่องอาจารย์ณัฐ พรหมญาณเพื่อที่จะได้ไม่พลาดหลากคอนเทนต์ในการดูดวงเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า